โอ้ เอาเอาเอา เอา เออ โอ้คันเดียวก็เอาลงมาท่าน บนเหลือแท้ๆ เออ มันไม่อยู่ เออ เอาโลดเจ้า เออ เป็นบ้ากันเฮ็ดอีหยัง สวัสดีครับผม คลิปนี้กลับมาพบมาพอกันด้วยกันนะครับกับช่องเพทาย Channel มาครับพี่น้อง คลิปนี้มาชม เจ้าเวทเขียวนะครับ เอ็ม เก้าห้าสี่ศูนย์ นะครับ ของเสียปอนนะครับผม หรือว่าช่อง YouTube เสียปอนรถไถนั่นเองนะพี่น้อง มาพี่น้อง คลิปนี้ก็เขาก็มาชมเพิ่นเอา ต้นนึงก่อนต้นอาล่างวะพี่น้องเขาเอิ้นต้นอาล่างเนาะ เดี๋ยวโอ้พี่น้องฝนก็จะตกเนี่ย มืดฟ้ามัวดินมาแล้วครับผม โอ้มันเป็นต้นน้อยๆครับพี่น้องต้นอาล่างต้นนี้ ไม่ใช่ปัญหาสำหรับไอ้เวทเขียวและไอ้เวทม่วง ว่าแต่เงินถึงพี่น้องล่มแน่นอนเพื่อท่านเพิ่นว่า <laughs> อ่ะ คลิปนี้มาชมของแรงของโหด ของบ้าพลังนะพี่น้อง ดูครับ มางาน มั่งกุ๊กไม้ครับพี่น้อง มาดูกันว่า เจ้า เอ็ม เก้าห้าสี่ศูนย์ ไอ้หนุ่มเวทเขียวคันนี้ จะทำยังไงนะครับผม โอ้ ขุดอีกแล้วครับพี่น้องขุดอย่างเดียวครับ ถ้าบ่ขุดนี่กินฟืดครับพี่น้อง บอกกันเลยนะครับผม โอ้ไปจังไหนมาจังไหนมาหนา โอ้ เล่นท่ายากแล้วเพิ่นพูดอ่ะ <laughs> โอ้ เออโหดแต่หัวหน้าเอ้ย เดาใส่เดาใส่เลยครับโดดใส่ดงดง เอา ฟังเสียงกันคักๆกันนะ เอา เอ้ยเอ้ย แรงบ่พี่น้องแรงบ่ อ๋อสิต่ำแล้วบ่เดิน เอาเอ็ก เออ เออ เสียงไง ตายหัวได้ <laughs> ปาดเหงื่อเลยครับผม งานนี้ไม่หมูแล้วนะครับ มาแล้ว <laughs> ตัวซอยมาแล้วตัวซอยมาแล้ว เอายังไง มาแล้วพี่น้องสองลุมหนึ่ง โอ้ มันสิบ่ฟาดหัวผมเต้ <laughs> เดี๋ยวลงทางไหนก็เดิน โอ้ เอาเอาเอา เอามันตีนเลยเนาะเสีย <laughs> มา ตามกันต่อพี่น้องตามกันต่อ หมูหมูได้พี่น้องไม่ได้ต้นน้อยนะครับนี่ ไม่ใช่ต้นเล็กๆเลยนะครับผม เหมือนเดิมพี่น้องสองลุมหนึ่ง ไงมาแล้ว เอา เอา เออ โอ้คันเดียวก็เอาลงมาท่าน มาบ่มาบ่คันนี้ เอานิก เออ <laughs> เอาพี่น้อง มาชมกันครับผมขั้นหนึ่งต่ำขั้นหนึ่งงัดบาดเด บนเหลือแท้ๆ เออ มันไม่อยู่ เป็นยังไงล่ะ เรียบร้อยโรงเรียนจีน อีหยังทับหาง บอกว่ามันทับหาง เออ อ่า คุยกันไม่รู้เรื่องเลยเหรอทางมาหาพุ่งไปพุ่นเลยได้ต้นไม้พุ่นแล้วคุยกันขนาด <laughs> เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง โอ้สุดยอดเลยนะครับ สองคันนี่ เห็นต้นไม้เป็นไม่ได้เลยพี่น้อง หากินแต่น้ำต้นไม้อย่างเดียวเลย โอ้ยพระเจ้าบ่รู้จักเล็ดโตนนั่นต้นไม้เลยเนาะเสียมันสิใหญ่มาได้ เอาออกนุ่นบัดแฟนมิ่นเล่นบ้านนี่ โอ้ ทำ ไอเอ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 อ นี่นะครับโหดๆพี่น้อง อ๋อจังไดขนาด เอา อ๋อคันหนึ่งต่ำห้าคันหนึ่งต่ำต้นบ่ เออ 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 เอารถเจ้า เออ เป็นบ้ากันเฮ็ดอีหยังเออ เป็นบ้ากันเฮ็ดหยังก่อนเดี๋ยวนี้ โอ้ยรถก็บ่เอารถส้นกันรถให้จังซี่ เออ ปากบิดปากเบี้ยวเลยเอาเอา เออ เออ เออพี่น้องมาเลย โอ้ โอ้ยมึงพี่น้องยมใช่ไหมมันลิง ไม่นะครับโหด โอ้ ถือกันนะ หากมันยังบ่ทันหลักขาดครับพี่น้อง เพิ่นเจเพิ่นจิดันนะเอาต้นมันเบียงมาทางนี้เอาหากมันขึ้นนี่นะครับเพิ่นบอกเอาเอาเปิ้ไปตั้งขางให้หน้าเอาสั่น ว่าจิโช โอ้เสียบอลไหม โอ้ รถพังไม่ว่าเสียไม่ได้พี่น้อง เป็นจังไดครับผม เอาตามกันต่อนะครับผม เบิ้งเบิ้ง เบิ้งพี่น้องเอาออกได้ปะเออ สองลุ่มหนึ่งสองลุ่มหนึ่ง เฮ้ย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  ไปเลยโย ไปไป ไปไปไป โอเค <laughs> เล่นท่ายากกันนะ พี่น้องเอ้ย จะพากันเฮ็ดอีหยังเลยเดี๋ยว โอ้ เออ เออ เอ็มแปดแปดศูนย์แปด เรียบร้อยครับผม งานนี้มีแต่มันกับมันเลย โอ้สุดยอดเลยครับพี่น้อง <laughs> เรียบร้อยครับผมโอเคนะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องสิไปท้ายกันใดไปท้ายอยู่ใส่พี่น้องเนาะ ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมนะไม่ได้ครับแล้วก็ฝากติดตาม ช่องปอนรถไถแล้วก็ช่องต่อต้อมรถไถน้ำด้วยพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ